ละครชีวิตรัก ผีอีจวน ทัชชัยนั้นตามหาหนิงเท่าไหร่ก็ไม่พบ เขาไม่รู้ว่าหนิงไปไหน ไม่ได้รักได้ชอบ แต่ก็อยากจะรับผิดชอบ แหม ช่างเป็นคนดีจริงๆเลยนะ คุณทัชชัยเจ้าขา เป็นคนดี นิสัยดี เป็นลูกผู้ชายรู้จักรับผิดชอบ ไม่เหมือนพ่อของมัน หลานกูเป็นคนดี มึงอย่ามาว่าหลานกูนะอีจวน ฮะ คนดี แต่เอาบ่าวในบ้านเป็นเมีย สาแก่ใจกูจริงๆ ก็เพราะแผนการของมึงนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่เพราะแผนการของมึง หลานกูไม่มีทางไปเอาอีหนิงเป็นเมีย ช่วยไม่ได้ เตรียมตัวรับอีหนิง ลูกขี้ข้า ลูกอีป้อม เป็นหลานสะใภ้ได้เลยนะเจ้าคะ คุณหญิงสจีเจ้าขา ถ้ามันเป็นคนดี กูก็ไม่ได้ว่าอะไร จะเอาอีหนิงหรือเอาใครก็ได้ทั้งนั้น ขอแค่มันเป็นคนดีก็พอ อะไรนะ อีคุณหญิงสจี ที่กูเป็นบ่าวในเรือน มึงรังเกียจรังงอนกูสารพัด แต่พอเป็นอีหนิง ทำไมมึงรับได้ ก็เพราะว่ามึงไม่ใช่คนดีไงอีจวน นางหนิงมันเป็นคนดี แต่มึงมันไม่ใช่คนดี อีคุณหญิงสจี จะบอกให้นะ ความจริงแล้ว ข้าชอบนางหนิงมาก ชอบมากถึงมากที่สุด แต่ที่ทำเป็นรังเกียจมัน เพราะกูอยากให้มึงดิ้นพลาด วางแผนให้นางหนิงกับหลานชายข้ามันได้กัน ฮะ อีคุณหญิง นี่แกหลอกฉันเหรอ ฮะ จวนรู้สึกผิดคาด เพราะคิดว่าจะได้เห็นคุณหญิงคลั่ง แต่คุณหญิงกลับพออกพอใจที่เธอช่วยให้แผนการเป็นไปเร็วขึ้น ใช่ ข้าชอบนางหนิง อยากได้มันเป็นหลานสะใภ้ มันตลกดี การบ้านการเรือนก็เรียบร้อย ยังไงก็ดีกว่าไปคว้าเมียแหม่มมา จะบอกให้ว่าข้าไม่ได้เสียใจเลยสักนิด ที่พอทัดได้นางหนิงเป็นเมีย นางคุณหญิงสจี แก มึงหลอกกู กูไม่ได้หลอก กูจะไปเข้าฝันให้เขารีบๆแต่ง เอาพระมาปัดรังควาน เสนียดจันไรอย่างมึง จะได้ออกไปจากเรือนกูซะ เฮ้ย อีคุณหญิงสตรี จวนเจ็บใจมาก เสียใจจนวิญญาณแหลกสลายไป อีจวน มึงไปไหนอ่ะ อีจวน อีจวน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ข้าเหงา ข้าเหงาได้ยินไหม ทางด้านทัชชัยเองก็ตามหาหนิงจนไปเจอเธอที่ทำนาอยู่ที่บ้านนอก หญิงสาวกำลังไม่สบายเพราะแพ้ท้องอย่างหนัก เดี๋ยวอาเจียนเดี๋ยวเวียนหัว หนิง ใช่เธอจริงๆด้วยอ่ะ คุณทัชชัย คุณมาได้ยังไง ฉันตามหาเธอมาตลอด ป้อม เขาบอกฉันว่าเธออยู่ที่นี่ เราไม่ได้เป็นอะไรกัน คุณจะมาตามหาหนิงทำไมล่ะคะ ฉันเป็นสามีของเธอจำไม่ได้แล้วเหรอ แต่คุณไม่ได้ตั้งใจ ภรรยาที่เกิดจากความไม่ตั้งใจ ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบหรอกค่ะ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว ฉันจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ฉันก็ได้เธอเป็นเมียแล้ว ฉันต้องรับผิดชอบ ฉันไม่อยากอยู่กับคนที่ไม่ได้รักฉัน ฉันไม่อยากยัดเยียดตัวเองให้กับใคร เราก็หัดเรียนรู้กันก็ได้นี่ ถึงเราจะไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นแฟนกัน เราก็เริ่มต้นกันใหม่ซะวันนี้เลย แต่ฉันเป็นแค่หลานคนใช้ แล้วตัวฉันก็เป็นคนใช้บ้านคุณด้วยนะคะ เป็นก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย คนอย่างฉันไม่ได้ถืออะไรเรื่องแบบนี้หรอก ขอแค่เป็นคนดีก็พอ คุณแน่ใจนะคะ แน่ใจสิ เมื่อคืนนี้คุณย่ายังมาเข้าฝันฉันเลย ว่าเธอเป็นคนดี ให้แต่งงานกับเธอซะ ก็ได้ ฉันจะกลับไปกับคุณ เพราะฉันก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงลูกคนเดียวได้อย่างไร อะไรนะหนิง เธอท้องนั้นเหรอ ใช่ค่ะ ฉันท้องกับคุณ โธ่ แบบนี้เราก็ยิ่งต้องรีบแต่งงานกันเลย รู้ไหม ชายหนุ่มบอกด้วยความดีใจ อยู่ๆก็ส้มหล่นกลายเป็นคุณพ่อกระทันหัน ทัชชัยพาหนิงกลับมาที่บ้าน ยายป้อมดีใจที่หลานสาวกลับมา แต่ก็ยังงงๆอยู่ว่าทั้งคู่ไปได้กันได้ยังไง ทุกอย่างเป็นฝีมือของจวนนะป้อม หมายความว่ายังไงคะคุณทัศน์ อีฉันงงไปหมดแล้ว ผู้หญิงที่ชื่อจวนสิงร่างของหนิงแล้วก็เข้าหาฉัน ไม่รู้ว่าใช้มนต์สะกดอะไร แต่สุดท้ายฉันก็ได้หนิงเป็นเมีย หน่อย อีนางจวน ตายแล้วก็ยังไม่วายมาหาเรื่อง นางคนนี้มันน่าเอาหมอผีจับใส่หม้อถ่วงน้ำซะให้เข็ด ผู้หญิงที่ชื่อจวน แค้นป้ามากหรอป้าป้อม เออ ข้าเป็นคนเอาเรื่องของมัน ที่มันเอาลูกบ่าวลูกไพร่มาตบตาคุณหญิงกับคุณธีระ ไปบอกคุณหญิง คุณหญิงก็เลยสั่งให้โบยมันจนตายน่ะ มันก็เลยแค้น อย่างนี้นี่เอง มิน่าล่ะ วิญญาณเขาถึงไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักที ฉันว่าเราทำบุญใหญ่กันดีไหม ทำบุญปัดรังควาน ทำวันแต่งงานของเราก็ได้ ก็ดีเหมือนกันนะเจ้าคะ ทุกคนจะได้อโหสิกรรมให้แก่กัน จวนเอ้ย ข้าทำผิดตัวเองก็จริง แต่เอง มันก็ทำผิดเหมือนกัน อโหสิกรรมให้ข้าเถอะ แล้วทัชชัยกับหนิงก็ได้แต่งงานกัน ชายหนุ่มให้พระทำการไล่ผีสางทำบุญใหญ่ อุทิศบุญกุศลให้กับผีบ้านผีเรือน และผีต้นตระกูล โอ้ย เย็นจริงๆ เฮ้ย เย็นชื่นใจ ย่าเห็นหลานมีความสุข ย่าก็พลอยมีความสุขไปด้วย หลานขอให้คุณย่า คุณพ่อคุณแม่ อยู่ในภพภูมิสวรรค์ชั้นฟ้า ขอให้มีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ดิฉันก็ขอให้คุณหญิงสจี คุณทัชชัยและคุณนวล อยู่ในภพภูมิที่ดีนะเจ้าคะ เห็นลูกหลานมีความสุข ข้าก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว ถ้างั้นย่าก็ไปก่อนแล้วกันนะ พ่อทัศน์ แล้วคุณหญิงสจีก็หายวับไปจากบ้านหลังนั้น เพราะเห็นว่าลูกหลานมีความสุขดีแล้วจึงหมดห่วง ดิฉันดีใจจังเลยค่ะคุณทัชชัย ที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ฉันก็ดีใจ ตอนนี้ไม่เห็นว่ามีผีสางอะไรอยู่ที่บ้านของเราแล้วนะ ทุกอย่างปกติดี ต่อไปนี้บ้านเราคงสงบสุขสักทีนะคะ ใช่ ต่อไปนี้ทุกคนทุกอย่างก็คงจะมีแต่ความสุข หลังแต่งงานกับหนิง ทัชชัยก็มีความสุขมาก หนิงเอาใจเก่ง เป็นแม่บ้านแม่เรือน ทำให้ไม่นานเขาก็ตกหลุมรักเธอ หนิงทำอะไรอ่ะ ทำอาหารให้คุณทัศน์นั่นแหละค่ะ น่ากินจัง แต่เธอท้องแก่นะ ให้ยายป้อมมาช่วยทำดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะ ฉันอยากตอบแทนคุณ ตอบแทนฉันด้วยเรื่องอะไร ก็ที่คุณเมตตาไม่ทิ้งฉัน ทั้งที่ไม่ได้รัก ใครว่าฉันไม่ได้รักเธอกันละหนิง ก็คุณแต่งงานกับหนิงเพราะความจำเป็น ก็ใช่ ตอนแรกมันเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้ฉันรักเธอ คุณทัศน์พูดจริงเหรอคะ พูดจริงสิ แล้วเธอล่ะ รักฉันบ้างหรือเปล่า ฉันรักคุณค่ะ รักมาก รักมานานแล้วด้วย งั้นก็แสดงว่าตอนนี้เราสองคนรักกัน ใช่ค่ะ เราสองคนรักกัน ทั้งคู่มีความสุขมาก บ้านร่มเย็นเป็นสุข แต่ตอนนี้ในนรกภูมิ คุณหญิงสจีกับจวนก็กำลังได้รับผลกรรมอยู่ ร้อนจังเลยอ่ะ ร้อน ข้าก็ร้อนว่ะ ร้อนจริงๆนางจวน เพราะเองนั่นแหละนางจวน บีบให้ข้าต้องทำบาป อย่ามาว่าข้านะนางคุณหญิงสจี เองมันบาปหนา มึงนั่นแหละ ตายแล้วก็ไม่รู้จักไปผุดไปเกิด ตัวเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ชาติหน้าอย่าให้เราสองคนได้เกิดมาเจอกันอีกเลย ข้าก็เหมือนกัน ข้าขออธิษฐานอย่างเองนั่นแหละ ทั้งคู่ทุกข์ทรมานในกระทะทองแดงตามเวรกรรมที่ทำมาจนกระทั่งหมดกรรมและไปเกิดใหม่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับผีอีจวนค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอลุ้นกันนะคะ